เพื่อนๆคะ เพื่อนๆกำลังเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ อายุที่มากขึ้นอย่างโปรจิ๊บปีนี้อายุ 49 ปีแล้วนะคะ ซึ่งดูแลตัวเองมานานแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคการดูแลตัวเองของโปรจิ๊บหลังจากที่โปรจิ๊บล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย โปรจิ๊บก็จะลงโทนเนอร์ปรับสภาพผิวหน้านะคะ เพื่อกระชับรูขุมขนเสร็จแล้วเราก็จะลงตัวที่มันเป็นสูตรเซรั่มสูตรน้ำก่อนของโปรจิ๊บก็คือจะทาเซรั่มลงไปที่ผิวหน้า เซรั่มเนี่ยเขาจะลงลึกถึงระดับ ผิวชั้นหนังแท้ผิวชั้นลึกนะคะ พอเราลงเซรั่ม ทั่วหน้าและลำคอเสร็จแล้วอ่ะ เราก็จะใช้เทคนิคการดันยกขึ้นนะคะ ปาดยกขึ้นไป เพื่อให้ หน้าเรามีความกระชับค่ะ หลังจากลงเซรั่มเสร็จแล้วเนี่ย ซึ่งเคล็ดลับตรงนี้โปรจิ๊บก็จะทำเป็นประจำนะคะ ใต้ตาค่ะ ในการใช้2นิ้วเราดันยกขึ้นกวาดขึ้นแบบนี้ค่ะ หนังตาที่ตกเนี่ยเราก็กวาดดันยกขึ้นได้เลย แล้วก็มาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ กวาดดันยกขึ้นค่ะ ทำอีกข้างหนึ่งได้เช่นกันมือเป็นตะขอเกี่ยวแล้วลูดขึ้นไป กำปั้นลูดขึ้นค่ะ จุดละ5ครั้งนะคะ โปรจิ๊บก็จะตามด้วยครีมค่ะ เราก็จะทาครีมลงไปนะคะ เป็นเคล็ดลับเลย ทาครีมให้ทั่วใบหน้า การทาครีมเนี่ย เราจะมีท่าที่ทาได้ทุกวัน เราจะทาครีมแบบยกกระชับ เราสามารถที่จะทาได้ทุกวันค่ะ ลูดไปจากคางไปที่ติ่งหู ล่องแก้มไปที่หน้าใบหูนะคะ จมูกดันขึ้น ใต้ตาลากขึ้นไป อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ลากจากตรงกลาง ดันขึ้นไป แล้วก็ชั้นหนังตาเปลือกตาค่ะ เราจะยกกระชับใบหน้านะคะ ซึ่งเทคนิคนี้โปรจิ๊บทำเป็นประจำค่ะ จุดละ 5-10 ครั้งค่ะ แล้วก็ให้ใช้ตรงบริเวณสันส้นมือเราค่ะ รีด จุดละ 5 ครั้งค่ะ กดทิ้งไว้ 3 วิ อีกข้างหนึ่งทำเช่นกันค่ะ ใช้ตรง บริเวณช่วงหน้านิ้วนะคะ ตรงช่วงนี้นะคะ กวาด และรีดดันยกขึ้นค่ะ กวาดและรีดดันยกขึ้น 5 ครั้งค่ะ ใต้ตา 2 นิ้วเรารีด เก็บยก หนังตา 5-10 ครั้งค่ะ แล้วก็ผิวบริเวณชั้นหนังตาตกยกขึ้นเลย 5-10 ครั้ง ยกคิ้วขึ้นค่ะ 5 รอบค่ะ ไล่จากหัวคิ้วไปหางคิ้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะ ยกเปลือกตา 5-10 ครั้งค่ะ ใต้ตายก 5-10 ครั้งค่ะ ทำเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะคะ และเราก็ล็อกบล็อกผิวไว้ เทคนิคเคล็ดลับสุดท้าย ล็อกบล็อกผิวไว้ค่ะ ผิวก็จะตึงกระชับนะคะ ด้วยเทคนิคการล็อกบล็อกผิวค่ะ ทำทั้งสองข้างนะคะ ล็อกบล็อกผิว แบบนี้เลยนะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์หน้าเราก็ยังตึงอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะโปรจิ๊บก็จะมีคอร์สเรียนนวดหน้าตัวเองสอนนวดหน้าตัวเองก็จะได้รับเซตครีม eye cream แล้วก็กัวซาส่งไปให้ซึ่งมีอยู่ในคอร์สเรียนนวดหน้าตัวเองนะคะ ใครสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะโปรจิ๊บจะสอนแบบตัวต่อตัวสอนทางวิดีโอคอลค่ะ แล้วเจอกันนะคะในคอร์สค่ะ สวยไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย